สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาเจอกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ คลิปนี้ก็มาชมแปลงใหม่ของสวนคนเกษตรจชตนะครับ พื้นที่ 8 ไร่นะครับ ตอนนี้กำลังล้มไม้ยางอยู่นะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เจอฝนลงมาก็ทำให้การทำงานช้าหน่อยนะครับ พื้นที่ 8 ไร่ตรงนี้ผมจะทำงานปลูกแบบระยะ 10 คูณ 10 นะครับ แล้วก็แปลงนะครับที่ทำก็จะเป็นแปลงทำยกลูกฟูกนะครับ ถ้าเป็นลอนลูกฟูกระยะ 10 คูณ 10 แล้วก็จะมีถนนรอบแปลงนะครับ มีถนนรอบแปลง เพื่อสะดวกในการบริหารจัดการนะครับ ไม่ว่าจากการพ่นยา หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ รถสามารถวิ่งได้รอบสวนนะครับ ก็วิธีการช่วงนี้พอเอาไม้เสร็จนะครับ ก็ต้องรอนะครับ รอให้ฝนแล้งนะครับ แล้วก็ได้บ้านผมก็เรียกว่ากวาดเศษไม้นะครับ มาเผานะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันนะครับ พอเผาไม้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะลง3จานนะพอลง3จานเสร็จ ผมก็จะทำร่องลูกฟูกนะครับ ก็จะใช้รถไถนานะครับท่านที่สนใจนะครับ การทำแปลงแบบนี้สามารถกดติดตามมาได้เลยนะครับรอชมนะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การปลูกทุเรียนแปลงนี้ จะใช้วิธีการปลูกโดยการนำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ซึ่งผมได้เพาะเมล็ดชำลงถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปลูกหลุมละนะครับ หลุมละ3ต้น แล้วก็ทำการเสริมราก แล้วก็เลี้ยงต่ออีก1ปีนะครับ พอต้นแข็งแรงก็จะทำการเสียบข้างนะครับ แปลงนี้ก็จะปลูกหมอนทองทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าแปลงอื่นๆผมจะปลูกมูซันคิงกับหนามดำนะครับ แปลงนี้ก็อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ซ้ายมือเป็นแปลงใหม่ เดี๋ยวขวามือนะครับ พอเลยรถ10ล้อนะครับ ก็จะเป็นแปลงเก่านะครับ ก็เป็นแปลงทุเรียนมูซังคิงระยะชิดนะครับ อยู่ติดกันนะครับ นี่นะครับ พอเลยรถ10ล้อนี้มานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นแปลงเดิมนะครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ อยากจะชมนะครับ การปลูกทุเรียนหมอนทองระยะ 10 คูณ 10 เมตร แบบยกลูกฟูกนะครับ ผมจะอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ ก็สามารถกดติดตามมาได้เลยนะครับ นี่คือแปลงเดิมนะครับ เป็นมูซังคิงระยะชิด3 คูณ 10 นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับ สวัสดีครับ